สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ เมื่อกี้ไปเที่ยวกันมาแล
เป็นไง้เป็นไงล่ะ
ว ขึ้นรถมาแป๊บเดียวก็มาถึงเลย
เออ
นี่ก็เดินทางสะดวกนะคุณผู้ชมมีถนนลาดยางถึงหน้าแปลงเลย ถึงแม้ว่าถนนลาดยางเนี่ย มันอาจจะเป็นเส้นเล็กๆนิดนึง อันนี้มันเป็นถือว่าเป็นข้อเสียละกัน เพราะว่าถ้าอะไรที่มันไม่สะดวกสบายเนี่ยเราตีว่าเป็นข้อเสียไว้ก่อน่
อ่า ใช
เนาะในเรื่องของถนนเป็นลาดยางก็จริงนะ แต่ว่าถนนเนี่ยก็กว้างประมาณเท่าไหร่สี่เมตร
สี่เมตรกว่า
ใช่สี่เมตรกว่าๆคือรถเนี่ยอาจจะต้องหลบหลีกกันนิดนึงนะคะ
อ่า
แปลงที่พามาชมในวันนี้นะคุณผู้ชมขนาด
ฝั่งไหนเนี่ยอยู่ฝั่งนี้เหรอ
อยู่ฝั่งโน้น
อ้าว
ขนาดนะ สองร้อยเจ็ดสิบจุดสาม ตารางวามีเศษนิดๆด้วย
เป็นไงล่ะเออ
อ่ะแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
อุ้ยวันนี้เรามานครนายก
ใช่ เอ้า ก็เมื่อกี้ไปเที่ยวเขื่อนมา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวโหน่งมาแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยเนาะอ่ะคุณผู้ชม
อร่อยนะ
บอกข้อดีข้อเสียก่อนก่อนที่จะพาไปชม
ใช่
แปลงนี้ข้อดีเลยก็คืออยู่ห่างจากตัวเมืองนครนายกเนี่ยแค่ประมาณสี่กิโลเท่านั้นเอง
ใกล้จังล่ะ
ใกล้สิโลตัสนะ มีโลตัสโรงพยาบาลศูนย์ราชการเนี่ยคือเราวิ่งตรงมาเนี่ยแค่สี่กิโลเองเนาะ
เอ้ย
บอกก่อนนะแปลงนี้เข้าออกได้สองทางนะคะ ทางที่ฟิล์มยืนอยู่นี้นะ ซ้ายก็ไปได้ขวาก็ไปได้จะไปเจอถนนทางหลวงจังหวัดนะ เส้นสามสองสามเก้านะคะก็คือเป็นเส้น
ฮะ
จากตัวจังหวัดผ่านมาทางตำบลศรีนาวา แล้วก็จะไปทางเขื่อนได้นะคะ
อ่าเขื่อนอะไร
เขื่อนขุนด่านปราการชนเนาะอ่ารอของเรานะคุณผู้ชม
ขุนด่าน อ่า
เข้าออกได้สองทางใช่ไหมไปทางนี้ประมาณ
ไปไหน
สามโล
อ่า
ก็จะไปเจอเส้นสามสองสามเก้าทางนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ
อืม
เดินทางสะดวกมากๆเลยเนาะ แต่ อ่ะบอกคุณผู้ชมก่อน ข้อเสียอีกหนึ่งอย่าง
เป็นไงอ่ะ
สำหรับเราก็แจ้งไว้เป็นข้อเสีย แปลงนี้อยู่ติดกับโรงเรียนเลย
อ่า
ติดเลยนะ
อาจจะเป็นข้อดีกับบางคนก็ได้
ใช่อาจจะมองว่าเป็นข้อดีก็ได้แต่เราแจ้งไว้ก่อนว่าข้อเสียก็คืออะไร
อ่า
ในขณะที่เรามาถ่ายทำเนี่ยคือนักเรียนเขาพักกลางวันอยู่เสียงก็อาจจะดังนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าดังถึงขั้นจะรบกวนอะไรขนาดนั้นแต่ก็คือมีเสียงเนาะเพราะว่าเป็นโรงเรียนมัธยมเด็กโตนะ
อ๋อ อืม นะ นะฮะ
เขาก็อาจจะแบบนั่นแหละเสียงก็จะดังนิดนึงนะคะ
ไหนไหน
แปลงนี้คุณผู้ชมนี่เลยที่ฟิล์มจะพามาชมก็คือแปลงนี้เลย
อยู่ไหน อ๋อ
นี่แปลงนี้นะเอายังไม่หมดข้อเสีย
อ่ะ เป็นไง
ต่ำกว่าถนนเพราะว่ามันเป็นที่นา
อือหือ
นะมันเป็นที่นาเนาะมันอาจจะต่ำกว่าถนนจริงๆถามว่าแปลงนี้เหมาะสำหรับทำอะไรจริงๆนะถ้าคุณผู้ชมไม่ซีเรียสเรื่องเสียงของโรงเรียน
อ่า
หรือว่าเรื่องที่มันจะต้องถมเนี่ยสามารถสร้างที่พักอาศัยได้
อ่า
แต่จริงๆถามว่ามันต่ำเยอะไหม
อ่า
มันก็เป็นแนวระนาบอย่างนี้
อ่าลาดลงมาทางลาด
ลาดลงมาเนาะด้านหน้าแปลงจะมีคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ให้ดูเลยนะคะ
อ่าฮะ นี่
แต่เขาทำทางเข้าไว้ให้แล้วทางเข้าที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเป็นทางเข้าที่เจ้าของเขาทำไว้นะเป็นทางเข้าของแปลงนี้เนาะ
อืม
แปลงนี้รูปทรง
เป็น
จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม
บางคนอาจจะชอบหรือบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ
ใช่แต่พื้นที่จริงๆอ่ะคือถ้าตามโฉนดอ่ะมันเป็นสามเหลี่ยมนะ
อืม
แต่พื้นที่จริงๆอ่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้ดู
จากไหนจากไหน
จากเสาสองต้นนู้นเห็นไหม
อ่า
อ่ะเสาสองต้นนู้น
หลักนี้
อ่ะแล้วก็ยิงไปเลยตรงนู้นตรงทางเข้าโรงเรียนตรงนู้นเลย
อ่า หลักนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยิงไปโน่นทางเข้าโรงเรียนจะอยู่ทางนู้นก็ต้องมองภาพมุมสูงถึงจะเห็นเนาะ แล้วก็แปลงนี้นะหน้ากว้างติดคลองเนี่ยติดคลองส่งน้ำเนี่ยก็ประมาณแปดสิบเมตร
โอ้กว้างนะ
กว้างอยู่ความลึกนะคะจากเสาสองเสาเนี่ยประมาณสามสิบเมตร
อืม
เนาะจริงๆไม่ต้องสร้างที่พักอาศัยหรอกคุณผู้ชมทำเป็นคาเฟ่ได้เหมาะเลย
อืม
เพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนไงเนาะ
ใช่
สามารถทำได้เด็กนักเรียนเนี่ยคือเขาอ่าอย่างถ้าเป็นวันปกติเลิกเรียนมาเนี่ยเขาก็จะต้องหาของกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะสามารถทำได้เลยสะดวกสบายแน่นอนนะคะ
อ่ะ อืม
หรือจะเป็นคาเฟ่สไตล์บ้านทุ่ง
อืม
สไตล์ทุ่งนาปลูกข้าวไว้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ทำเป็นคาเฟ่เพราะ
อืม กับรูปทรง
เห็นภูเขาไหม
อันนี้มันก็บรรยากาศ
คือใช่มันได้ feel แบบภูเขานะแล้วจริงๆอ่ะนอกจากมุมนี้นะภูเขาก็อยู่ตรงนู้น
เออ อ่ะ
ตรงงูนเต็มเลยเขาลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มันก็เห็นชัดอยู่นะแต่ให้เห็นชัดอีกก็ต้องถมสูงๆอีกหน่อย
ใช่ ค่ะจริงๆแปลงนี้นะก็คือเราอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากๆนะคุณผู้ชมตลอดเส้นเนี่ยที่เราจะไปเนี่ยนะที่หลายๆคนรู้จักเนี่ย
อืม ไปไหนได้มั่ง
จะไปน้ำตกก็ได้นะน้ำตกนางรองใช่ไหมนอกจากไปเขื่อนแล้วเนี่ยตามระยะทางที่จะไปเนี่ยตามจุดต่างๆอ่ะเขาก็จะมีจุดเล่นน้ำมีสวนผลไม้ที่เขาสามารถให้ลงเล่นน้ำได้เนี่ย
อ่า อ่ะ อ่า
ละทางไปเลยนะแล้วเราเนี่ยออกไปแค่ประมาณกิโลกว่าๆก็จะเจอเส้นนั้นแล้วนะ
อืม
นี่ก็คืออย่างที่บอกนะว่าแปลงนี้เนี่ยก็ข้อดีมีข้อเสียก็มีคุณผู้ชมต้องลองพิจารณากันดูนะคะ
กับ อืมมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะเนาะ
ใช่
อืม
แปลงนี้โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะราคาอยู่ที่ห หกแสนห้าหมื่น บาท
เออ
เนาะก็คือเหตุผลที่เจ้าของขายเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
อ่ะ
แปลงติดกันตรงนู้นน่ะเป็นของคุณพ่อกับคุณลูกแต่แปลงที่ขายเนี่ยเป็นของลูก
อ่ะ อ่ะ
แต่แปลงพ่อยังไม่ขายแต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากได้จริงๆ
อ่ะ
อาจจะลองถามเขาดูได้เขาจะขายไหมใช่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันก็จะสวยเลยเนาะ
ก็เอาให้มันเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ เออ อืม
อ่ะก็วันนี้ก็พามาให้ชมเนาะก็
เดี๋ยวไปเขาใหญ่ต่อนะเนี่ยเพราะว่าเส้นนี้มันไปเขาใหญ่ได้ไหม
ไปได้
เออ
ไปโอ้โหเมื่อกี้เราก็เดินทางมาเนี่ยไม่ไกลเลย
เออ
นะคุณผู้ชมสระบุรีอะไรเนี่ยออกไปตรงนี้ก็คือแป๊บเดียวนะคะแปลงนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพนะ
แป๊บเดียว เท่าไหร่
ถ้าสมมุติเราอยู่โซนโซนที่เราไปบ่อยคือหนองจอกใช่ไหม
อือหือ
ห่างจากหนองจอกก็จะประมาณเจ็ดสิบกว่าโล
อืม
ถ้าแต่ถ้าจากดอนเมืองก็ประมาณเก้าสิบกิโลเท่านั้นเองนะ
อ่ะ ไม่ไกลเนาะ
ใช่ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะสำหรับแปลงนี้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งขนาด สองร้อยเจ็ดสิบจุดสาม ตารางวาอยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
อืม
ราคายกแปลงอยู่ที่หกล้านห้าแสนบาท ไม่ใช่หกแสน
งงจังอะราคา
งงงงแต่จะลองฟังอยู่ว่าตั้งสติฟังหรือเปล่า
อ่า อ่า
ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน
ไปน่าฟังหน่อย
อ่าค่อยน่าฟังหน่อยใช่ไหมอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเดินทางสะดวกถนนเส้นหลักก็อยู่ตรงนี้ตัวเมืองก็อยู่ตรงนี้เองนะ
เดินทางง่าย
ใช่
ผ่านนู่นเลยแยกจปรมาผ่านมาเรื่อยๆตรงมา
ใช่แล้วเดินทางสะดวกนะคะถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์
อ่า
ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ หรือคุณผู้ชมจะลองนัดเข้ามาชมก่อนก็ได้แต่แปลงนี้ต้องรบกวนว่าถ้าจะเข้ามาดูเนี่ยต้องแจ้งล่วงหน้านิดนึงเพราะเจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่
อือหือ
เราจะต้องแจ้งเจ้าของไว้เผื่อจะต้องมาชี้หมุดอะไรอย่างนี้หรือว่าโทรมานัดเดี๋ยวเราจะส่งทีมงานพาเข้ามาชมนะคะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมมาชมเองเนี่ยอาจจะงงเหมือนเราเพราะว่าวันนี้เราเพิ่งมาวันแรกก็จะงงๆอยู่นะคะโอเคฝากไว้ด้วยนะสำหรับแปลงนี้เนาะเดี๋ยวขอตัวไปก่อนเหลือที่เที่ยวอีกเยอะเลยที่จะต้องไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะ อืม อืม อือหือ สวัสดีครับ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางการสื่อสารเลยนะคะ
อ่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆนะ แล้วก็รีวิวที่ดินสวยๆ แบบนี้กับพวกเราช่องทาง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะ
หรือสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะที่เบอร์
Okay.
ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้าสามเก้าสี่ค่ะ
ห้าสามเก้าสี่อ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ